อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความสันติสุขจงประสบแด่ทั้งพี่น้องศรัทธาและ ผู้ที่สนใจในอัลกุรอาน ครับ ครั้งนี้ ผมจะขอนำเสนอชื่อ อักษร ภาษาอาหรับอักษรหรือพยัญชนะภาษาอาหรับนะครับ ชื่อภาษาอาหรับ ที่ใช้ในอัลกุรอาน ปกติทั่วไปเราจะเรียนชื่ออักษร ที่ ไม่สามารถใช้ในอัลกุรอานได้นะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ อุสตาดรุ่นใหม่อาจารย์รุ่นใหม่ หรือแม้กระทั่ง สูงๆต่อไปคนที่จบอาจารย์จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็เหมือนกันนะครับ รุ่นใหม่ยิ่งใหม่เท่าไหร่ ยิ่งคิดว่ามีความรู้ความสามารถแต่ว่าการสอนอัลกุรอาน การสอนอัลกุรอานโดยเฉพาะชื่อ มันจะเป็น สิ่งที่ใหม่สำหรับสำหรับอาจารย์สำหรับครูผู้สอนนะครับ โดยเฉพาะ ชื่อ ที่ เป็นภาษาอาหรับชื่อจริงตามภาษาอาหรับ บางคนนี่จะใช้ชื่อนี้สอนเด็กๆหรือสอนคนที่เรียนกุรอาน ย้ำแล้วย้ำเล่าย้ำแล้วย้ำเล่าว่าชื่อนี้ถูกชื่อชื่อนี้ถูกถูกอ่านอย่างนี้อ่านอย่างนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ก็จะบอกว่าชื่อที่เราใช้อ่านก่อนก่อนนั้นผิดใช้ไม่ได้ ไม่ถูกต้องผิดตามหลักภาษา ชื่อนี้แหละที่ถูกชื่อนี้ที่ถูก ตามความเป็นจริงแล้วชื่อ ที่ถูก ผมจะยกตัวอย่างเช่นชื่อที่ผิดนี้อาลิฟบอโต หรืออาลิฟบาตา ท่าน ผู้ที่สอนเป็นครูนะ บอกว่าชื่อสอนอาลิฟบอโตคนอื่นคนก่อนๆสอนผิดเพี้ยนภาษามลายูเพี้ยนไปภาษานู้นมาภาษานี้มาเป็นอาลิฟบอโตเอาผิดชื่อนี้ ไม่ถูกต้องหรือบางคนก็ ผิดโดยว่าอาลิฟบาตาผิดอ่า อันนี้ผิดทั้งหมดเลย อ่าที่ถูกจริงๆผมได้ศึกษาตามความเป็นจริงแล้วผมนี่คืออาจารย์อาจารย์คนที่สอนแบบใหม่ๆนะ ผมนี่แหละอ๋อผมเรียนมาจริงๆเรียนมาถูกต้องตามภาษาอาหรับ อ่าโดยเฉพาะ อาจารย์ที่เพิ่งเรียนใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆจบมาใหม่ๆโดยเฉพาะจบหลักสูตรใหม่ๆผมจะไม่กล่าวว่าหลักสูตรไหนๆหลักสูตรใหม่ๆเช่นกล่าวก็ได้ครับอิกเราะหรือกีรอตีโดยเฉพาะกีรอตีนี่ทั่วประเทศกีรอตีกีรอตีกีรอตีต่างคนต่าง ยกย่องชื่อนี้ชื่อกีรอตีกีรอตี ตามความเป็นจริงแล้วกีรอตีการอ่านของฉัน แล้วก็อาจารย์เหล่านี้จะบอกว่าชื่อที่ถูกต้องต้องอ่านอาลิฟบาตาซายีมฮะโฮดาลดาลโร ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าความเป็นจริงแล้วผมอยากนำเสนออยากให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมท่านผู้เรียน ให้รู้ ให้แบ่งประเภทชื่อ ให้แบ่ง ชื่อให้รู้ชื่อต่างๆที่เรียกทั้งถูกและผิดชื่อไหนที่ ใช้ได้ชื่อไหนที่ดีที่สุดที่เราจะเรียน แต่ผมไม่ไม่ ไม่สนับสนุนถ้าจะเรียนเฉพาะชื่อที่จะใช้ผมอยากให้เรียนทั้งหมดทั้งชื่อที่ผิดทั้งชื่อที่ถูกทั้งชื่อที่ใช้อ่านทั้งชื่อที่ชื่อจริงทั้งชื่อไม่ใช้อ่านทั้งชื่อที่มีในกุรอานทั้งชื่อที่ไม่มีในกุรอาน ให้รู้เหล่านี้นะครับ ให้รู้ เพราะว่าถ้าเรารู้ทั้งหมดแล้วอ๋อเราก็รู้ว่าก็คือเหมือนกับว่าเราจะไปที่ไหนเรามีแผนที่อยู่ในในมือ จุดประสงค์ของเราอยู่ที่ไหนเราจะไปทางถูกไปทางไหนก็ได้แต่ให้ถูก อ่าเราจะไม่หลงถ้ามีแผนที่อยู่ในในมือของเรานะครับ มีแผนที่มีเข็มทิศมีอะไร แต่ว่าถ้าเราตามคนคนก็บอกว่าอ๋อชื่อนี้ถูกนะเราก็เรียนไปอ๋อพอไปเจอจุดท้ายอ๋อไม่ถึงที่ อ๋อชื่อนี้นะถูกนะ ไม่ถึงที่ชื่อนี้ถูกเช่น สมัยก่อนสอนอลิฟบอตอแล้วก็เรียนเรียนไปพอมาคนภายหลังว่าอลิฟบาตาอ๋อพอเรียนเรียนไปโอ้โหใช้ไม่ได้พอมาคนอ่า อลิฟบาตาอ๋อก็ผิดอีกอ๋ออลิฟบาตาก็ผิดอีกอ่า ชื่อไหนกันแน่ถูกคนนู้นบอกชื่ออลิฟบาตาคนนี้ชื่ออลิฟบาตาคนนี้ชื่ออลิฟบอตอคนนี้อ่านบอก แต่ว่าจริงๆแล้วเราผมอยากนำเสนออยากแนะนำให้ท่านผู้ฟังรู้ทั้งหมดรู้ทุกชื่อ ชื่อนี้ชื่อประเภทไหนชื่อนี้ประเภทไหนชื่อนี้เป็นชื่อประเภทไหนดังนั้น ในครั้งนี้ผมขอแนะนำแนะนำเสนอให้ท่านได้รู้ว่าชื่อนั้นแบ่งเป็นใหญ่ๆก็คือมีสองประเภท นะครับสองประเภท ไม่ว่าท่านจะเรียนแบบไหนเรียนแบบบักดาดียะห์เรียนแบบสมัยเก่าสมัยเป็นร้อยร้อยปีบักดาดียะห์สมัยแบบ มุกดัมกุรอานมุกดัมมุฮัมมัด อิกรอกิรอตี ติลาวะตีกิรอตินนบาวีแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะเรียนหลักสูตรไหนก็ได้ แต่สิ่งเหล่านั้นมันสรุปเป็นย่อๆชื่อพยัญชนะในอัลกุรอานนี่จะแบ่งเป็นออกสองชื่อสองประเภทใหญ่ๆนั่นคืออะไรนะครับนั่นคือชื่อจริงกับชื่อเรียก ชื่อจริงกับชื่อเรียก ชื่อเรียกแล้วแต่จะเรียกยังไงก็ได้ขอให้ชี้ถูกก็แล้วกัน นะครับไม่ว่ากันจะผิดหรือถูกแล้วแต่ท่านเรียกท่านชี้ถูกก็ถูกนะ ชื่อเรียกบางครั้ง ท่านอาจารย์ที่จบมาใหม่ๆจะบอกว่าผิดนะผิดนะ ผิดนะ อ่านอย่างนี้ผิดเรียกอย่างนี้ผิดไม่ผิดนะครับ ผมขอแย้งว่าไม่ผิดถ้าเราชี้ถูก เช่นเราอ่านอลิฟตัวไหนอลิฟตัวยาวๆตรงๆยืนยืน นั่นแหละอลิฟ ถ้าชื่อเรียกบ้านเรามันเป็นภาษาเรียกภาษาทุ่ม ภาษาเรียก นะครับภาษาเรียก อ่าเป็นมันเป็นภาษาที่อ่าจะไม่จะไม่ตรงตามภาษากลางแต่ว่าภาษาพูดที่ถูกเข้าใจฟังแล้วเข้าใจก็คือชื่อเรียก ครับ ชื่อเรียกมันจะมีหลายแบบปัตตานีเราเรียกว่าอลิฟบอตอ เช่นสนาอบายสบายอยอ่านอลิฟบอตา มาเลเซียอลิฟบอตอกรุงเทพอลิฟบาตา อาหรับอลิฟบะตะเจ้าของภาษาเองครับ เจ้าของภาษาเองยังเรียกผิดนะครับ ผิดตรงไหนชื่อจริงมันไม่ไม่ถูกอย่างนี้ต้องอ่านอลิฟบาตาอันชื่อเต็มแต่ว่าเขาเรียกเป็นการเป็นการอะไรเป็นภาษาของเขาก็จะเรียกสั้นๆเป็นอลิฟบะตะ ไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าภาษาอื่นผิดภาษาอาหรับถูกไม่ใช่ถ้าเป็นชื่อเรียกนะ ก็คือถ้าในชื่อจริงถ้าเทียบกับชื่อจริงชื่อเต็มแล้วชื่อจริงแล้วมันจะไม่ถูกเพราะมันเป็นเฉพาะชื่อเรียกตามสำเนียงภาษาของเขานะครับอยากให้อาจารย์ที่ จบมาใหม่ๆหรือได้รู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับชื่อแล้วก็อ่านไม่ต้องไปกล่าวหาไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปหุกกลมว่าเขาเรียกผิดเขาเรียกผิดเขาเรียกถูกแต่ภาษาของเขา ภาษาไหนก็ได้เช่นปัตตานีอลิฟบอตอโดยเฉพาะนะครับปัตตานีจะถ้าถ้าฟังแล้วเพี้ยนมากกว่าเพื่อนเลยครับนะครับถ้าเทียบกับกรุงเทพกรุงเทพจะอ่านอลิฟบาตาปัตตานีอลิฟบอตอ ผมว่าไม่ผิดนะครับเป็นสำเนียงเฉพาะของภาษาคนปัตตานีเฉพาะชื่อเรียกนะครับ แล้วอยากให้ท่าน รู้ไว้อีก ชนิดหนึ่งชื่อก็คือชื่อจริง ชื่อเรียกจะเป็นชื่อเรียกส่วนใหญ่ที่เราจะได้ยินชื่อเรียกของคนภาษาอาหรับ ชื่อเรียกของคนภาษามลายูนะครับ ที่ใหญ่ๆนะครับ ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกคล้ายๆกับภาษาอาหรับนะครับ ส่วนชื่อจริงนั้น ชื่อจริงก็แบ่งเป็นสองนะครับแบ่งเป็นสองชื่อจริงนะถูกแต่ว่าแบ่งเป็นสองก็คือชื่อที่ใช้อ่านในกุรอานกับชื่อที่ไม่ใช้อ่านในกุรอาน
ชื่อที่ใช้อ่านในอัลกุรอานเป็นชื่อที่ตัดและชื่อสำเร็จ ในบางทัศนะอุลามะเขาบอกว่าชื่อสำเร็จนี่คือชื่อที่ใช้อ่านอัลกุรอานแต่ชื่อเต็มนั้นชื่อที่เพิ่มเข้ามา บางทัศนะนะครับมันจะกลับกัน แต่ว่าอาจารย์ ส่วนใหญ่ที่จบมาใหม่ๆจะบอกว่าชื่อเต็มนี่แหละจะสอนชื่อเต็มเพราะคิดว่าชื่อเต็มนี้ถูกที่สุดและดีที่สุด แต่ผมขอแย้งว่าชื่อเต็ม เป็นชื่อที่ ไม่ดีที่สุดเพราะเรายังไม่ยังไม่สามารถใช้ในใช้อ่านในอัลกุรอานได้ ถ้าชื่อใช้อ่านในอัลกุรอานจะมีชื่อเฉพาะที่ใช้อ่านในอัลกุรอาน ชื่อเต็มก็มีชื่อโดยส่วนใหญ่อาจารย์ที่จบกีรออาตีใหม่ๆจะนำเสนอชื่อเต็ม ที่เราถ้าเราถ้าไปสอนเด็กแล้วถ้าไปสอนผู้ใหญ่แล้วหรือสอนใครๆที่พอจำชื่อนี้แล้ว มันไม่ใช่ประโยชน์อะไรเลย